มากันที่ในส่วนของเรื่องของเอ่อการจัดงานฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีทางด้านธีระการช่าง หลายคนน่าจะคุ้นชื่อนี้สำหรับธีระการช่างนะคะ จัดงานฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี การดำเนินธุรกิจจากโรงกลึงพัฒนาสู่ร้านซ่อมรถยนต์ชั้นนำของเมือง Hatyai ค่ะ จัดเชิดสิงโตมังกรเรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆ พร้อมเดินหน้าพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อวันที่ เก้า เมษายนค่ะไปที่ร้านธีระการช่าง ซึ่งตั้งอยู่บนถนนลพบุรีราเมศ ตำบลคลองไหอำเภอ Hatyai จังหวัดสงขลาค่ะ เป็นศูนย์ซ่อมโช้คอัพ ซ่อมช่วงล่างเบรกคลัตช์เกียร์ ท่อไอเสีย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์ทุกชนิดนะคะ จัดกิจกรรมพิเศษฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี กับการดำเนินธุรกิจ โดยจะมีพิธีทำบุญเลี้ยงพระ จัดซุ้มอาหารเลี้ยงแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีค่ะและก็ยังมีการจัดแสดงเชิดสิงโตมังกรทองชุดใหญ่จากภาคกลางของตลกชื่อดังจากบอลเชิญยิ้ม เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งมีการแสดงที่เป็นมงคลตื่นเต้น แล้วก็สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ร่วมงาน ทั้งรถที่สัญจรไปมาต่างก็จอดชมการแสดงที่หาดูได้ค่อนข้างยากในปัจจุบัน โดยบรรยากาศก็จะมีการ ครู่คุณผู้ชมจะได้เห็นจะมีการยกเด็กตัวเล็กๆเนี่ยค่ะขึ้นไปบนยอดเสา ซึ่งน้องก็สามารถแสดงกายกรรมห้อยโหนลงมาเรียกว่าฉากนี้สร้างความตื่นตาตื่นใจแก่ผู้ชมอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ก็รู้ว่านานๆคุณผู้ชมจะได้ ได้ชมกันเพราะว่าค่อนข้างจะหาชมได้ยากสำหรับการเชิดสิงโตที่เรียกว่าครบองค์ประกอบแบบนี้ล่ะค่ะนางสาววลัยพรเจริญสุขโสพลผู้จัดการร้านธีระการช่างเปิดเผยว่าที่นี่เริ่มต้นธุรกิจด้วยการเปิดโรงกลึงมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อก่อนจะขยับขยายธุรกิจมาเป็นศูนย์ซ่อมโช้คอัพเจ้าแรกในภาคใต้ศูนย์ซ่อมช่วงเอ่อช่วงล่างรถยนต์เบรกคลัตช์เกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์ทุกชนิดนะคะมีประสบการณ์ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีด้วยหลักปรัชญาการทำธุรกิจที่ยึดหลักความซื่อสัตย์จริงใจไม่เอาเปรียบลูกค้ามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญมีความรู้มีประสบการณ์ลูกค้าจึงมั่นใจได้ว่ารถหากนำมารถมาใช้บริการที่นี่คุณจะเอ่อเรียกว่าได้รับการดูแลอย่างดีทุกปัญหาที่เกี่ยวกับรถยนต์สามารถแก้ไขได้ด้วยผลงานคุณภาพและก็ราคาที่เป็นธรรมนั่นเองค่ะสำหรับร้านธีระการช่างเองยังคงมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่องมีการจัดอบรมความรู้ใหม่ๆให้กับพนักงานมีเครื่องมือช่างที่เทียบเท่าศูนย์บริการโดยร้านธีระการช่างตั้งอยู่ถนนลพบุรีราเมศนะคะเราเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นคุณผู้ชมใครสนใจอยากจะไปใช้บริการหรือสอบถามข้อมูลต่างๆรถมีปัญหาจะต้องทำอย่างไรบ้างสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด สี่ เก้า สี่ ค่ะธีระการช่าง Hatyai เรายินดีให้บริการนะคะ ไปฟังเสียงของทางด้านผู้จัดการร้านธีระการช่างคุณวลัยพรเจริญสุขโสพลค่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรมฉลอง ห้าสิบ ปี จากการที่เราได้เริ่มก่อตั้งมานะคะ ทางร้านธีระการช่างเนี่ย เราให้บริการทางเรื่องงานซ่อมรถยนต์ค่ะ นอกจากงานซ่อมรถยนต์แล้วนะคะ แต่เริ่มเดิมทีเนี่ยเราจะเป็น โรงกลึงค่ะ เป็นโรงกลึงเล็กๆที่พัฒนาตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับงานอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ ในรูปแบบของอุตสาหกรรมทุกๆโรงงานหรือเกือบๆทุกโรงงานที่ใหญ่ในจังหวัดสงขลาเรานะคะ ก็จะมีเราเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่คอย support ให้นะคะ เพราะฉะนั้น บางลูกค้าอาจจะรู้จักเราแค่ งานซ่อมรถช่วงล่าง แต่จริงๆแล้วเรายังมีศักยภาพในงานด้านอื่นๆ เราเนี่ยก็มีการพัฒนาแล้วก็มีการปรับตัวให้ ทันยุคทันสมัยนะคะ ในเรื่องงานการบริการงานกลึงงานต่างๆพวกนี้ปัจจุบันแรงงานเราก็ หายากลดน้อยถอยลง เราก็จะมีการใช้งานเรื่องของเครื่องอัตโนมัติก็คือพวก ซี เอ็น ซี ซึ่งสามารถที่เอามาช่วยทดแทนแรงงานในปัจจุบันของเราได้ค่ะ เราใช้อายุการทำงานและประสบการณ์ของช่างผนวกกับเจ้าของ ผู้มีความรู้ความชำนาญในระดับตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ เป็นตัวการันตีได้เลยค่ะ กับลูกค้าที่มาใช้งานบริการซ้ำๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ทำให้เราเติบโตได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะหรือว่าสนใจใครที่มีปัญหาเรื่องรถก็สามารถไปกันได้ที่ธีระการช่างนะคะ